เบิ่งหงส์ใจบุญครับ ให้อาหารปลา นี่ครับ เอาอาหารออกจากกระบะมาให้ปลา อันนี้ปลาบึกเด้อครับนี่ ปลาบึกนี่ อ้าปากสะวอสะแวอยู่นี่ ท่ากินอาหารนำหงส์ครับ หงส์ใจบุญ หงส์ขาวครับ นี่บ่แม่นหงส์แดงนะครับ หงส์แดง
หงส์แดงเจอไป 4-0 บ่
4-0 ครับ หงส์แดงยังไม่ฟื้น ยังบ่ฟื้นครับ ตอนนี้หงส์ขาวครับ นี่หงส์ขาวให้อาหารปลาครับ
หงส์แดงพัก
โอ้ ปลามาเต็มเลยครับ ปลามารอกันเต็มเลยเนี่ย
หงส์แดงพักฟื้นครับแต่ว่าหงส์ขาวทำงานต่อไป
หงส์แดงกำลัง พักฟื้นอยู่นะครับ ยังวินกับสกอร์อยู่ครับ ตอนนี้ หงส์ขาวมาให้อาหารปลาก่อนนะครับ จะบายบายหรือเปล่า หงส์ขาว จะบายบายหรือเปล่า ให้อาหารพอแล้ว โอ้โห หงส์ใจบุญสองตัวกำลังจะไปแล้วครับ พอแล้วเด้อ บ๊ายบาย ซั่นเด้ ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย ซั่นเด้ อ้าว ปลาก็กินบ่ได้แล้ว นี่ อาหารอยู่ในกระบะครับ กินบ่ได้ หงส์มาเป็นโต ซอยป้อน ซอยเหลือเกื้อกูลกันครับ